ครับก็อย่างวันนี้ที่เรามางานคืองาน World Telecom Asia ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นงานใหญ่ที่มีpartner พันธมิตร Ecosystem ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Telco Network นะครับ AMD วันนี้มาเนี่ยก็คือต้องการจะสื่อสารกับกลุ่มผู้ใช้งานโดยตรงในกลุ่มของ Telco นะครับ เราก็เลยเอาตัวเทคโนโลยีของ AMD ที่เกี่ยวกับโลก Telco มาด้วย เมื่อไม่นานนี้ AMD เพิ่งเปิดตัว ซี พี ยู ตัวใหม่ เดิมเนี่ยเราเคยทราบอยู่แล้ว AMD มีเทคโนโลยีเอ่อ Zen สี่ คือ ห้า นาโนเมตร บนอะไรครับ Genoa ตัวนี้นะครับ แต่เราเพิ่งเปิดตัว ซี พี ยู ตัวใหม่ออกมาชื่อว่า Siena เดิมเนี่ยรหัสของเราก็คือคือ Genoa จะเป็น เก้าพันสี่ร้อย นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น แปดพัน ก็เลยงงๆ เอ๊ะทำไมมันเป็นรุ่นอะไรมาถึงเบอร์ใหม่ จริงๆ คือตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นพิเศษของตัวนี้ที่ย่อส่วน เพราะเรารู้ว่าโลกของ Telco Solution เนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องความแรงมากนัก แต่มันจะเน้นเรื่องของการใช้ไฟนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานบางอย่างนะครับ ในการวางพวก Equipment ซึ่งบางทีก็ต้องวางการทำพวก ห้าจี Core Network Infra ซึ่งต้องวางตามจุดต่างๆ บางทีเนี่ยอาจจะมี limitation เรื่องของกำลังไฟณบริเวณนั้น นั้น ซี พี ยู ตัวนี้จะถูกออกแบบเขาเรียกว่า optimal config ให้พลังงานที่เขาเรียกว่าการพลังงานการประมวลผลที่ดีที่แรงเหมือนเดิม เพราะตัวนี้มีถึง หกสิบสี่ core อาจจะย่อส่วนมาจากตัวนี้ตัวนี้ เก้าสิบหก core ตัวนี้เหลือ หกสิบสี่ แต่เขาเน้นคือกำลังไฟที่ใช้น้อยมากนะครับ นี่คือตัวที่เรียกว่า Siena นะครับ อันนี้ Siena เนี่ยเพิ่งเปิดตัววันนี้ AMD ก็เลยพามาเจอกับ โอ อี เอ็ม Platform นะครับ ซึ่งอันนี้คือรายแรก ๆ ที่ใช้ Siena ออกมา ก็จะมีอะไรครับจาก Super Micro นะครับ Super Micro จะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ใช้ Siena ตัวแรกนะครับ ก็คือจะเป็นตระกูลของตัว Super Micro เอ่อตัว A Series นะครับ แล้วก็มีของทาง Lenovo ด้วยตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ThinkEdge จะเห็นว่าเป็นแพลตฟอร์มใหม่ก็คือ เอส อี สี่ห้าห้า คืออย่างที่ผมบอกครับว่าตัวกำลังไฟที่ใช้เนี่ย ดังนั้นพวกนี้แพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านี้จะเหมาะกับอะไรครับ เหมาะกับการทำพวก Edge Computing นะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์ด้าน telco มาขี่บนเขา ไปทำงานได้หลายอย่างนะ บางตัวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เซิร์ฟเวอร์จำนวนมากๆที่ site แต่เราเพียงใช้แค่ตัวหรือ สอง ตัวเท่านั้น แล้ว run multi service ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ประหยัดพลังงานมากๆด้วย นี่คือจุดขายของตัว Siena พูดง่ายว่าออกแบบสำหรับงาน workload ของ telco โดยเฉพาะเลยครับ นี่คือสิ่งที่ AMD มา แล้ววันนี้เองเนี่ย AMD ก็นอกเหนือจากการให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว sample equipment ให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ข้อมูลทางด้านการค้าเทคนิคเราจะมีกิจกรรมด้วยนะครับ ก็มีทั้ง session ด้วยนะครับ ช่วงบ่าย ก็วันนี้ก็มีเห็นจะมีกิจกรรมอยู่ด้านหน้าเลยก็จะเป็นการเล่นเกม แล้วก็วันนี้มีของ Lucky Draw ใหญ่ ๆ ด้วย อย่างเช่นตัว ASUS นะครับ อาร์ โอ จี Ally เครื่องเล่นเกมพกพา ซึ่งอันนี้เราก็เอามาเป็น Lucky Draw รางวัลใหญ่เลยนะครับ ตัวนั้นจะใช้ ซี พี ยู AMD Ryzen แซด วัน ซึ่งอยู่ในเกมก็เรียกว่าเป็นการ handheld เลย นี่ก็เอามาด้วยนะครับ ก็อันนี้คือคร่าวๆนะครับ แล้วสาวันที่วันนี้ AMD เอาเทคโนโลยีอะไรมาโชว์นะครับในงานของตัว Telecom World Asia นะครับ ก็จัดที่ประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก นั่นเองนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ